อ่า สวัสดีนะครับเด้อ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวบัดนี้ คลิปนี้สิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งในรูปแบบของการเล่นไปนำรำไปพร้อมนะครับเนาะ เอาฮักสาวเฒ่านี่ล่ะนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้เป็นแบบอย่างว่าการเล่นไปนำรำไปพร้อมกับการเล่นเมโลดี้เนี่ยมันสิแตกต่างกันจั่งใดนะครับ แต่ว่ามือซ้ายเราก็ เราก็กด กดเมโลดี้ของ ของลายลำนั่นน่ะ แต่ว่าเราสิบ่ได้ไปกดตามคำลำนะครับ บาดนี้ อ่า ลองฟังเบิ่ง อันนี้น่าสิอยู่ในคีย์ B minor เนาะ ลองเบิ่ง บ่แม่นคีย์ผมดอก ร้องยากเดะนี่ เหลือใจแค้นหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มส่ำนี้ คนฮักอยู่ไสเหงาใจเต็มที่เหงามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บุญบ่หลายหมายไว้ก็บ่ได้ รักใต้จดเหนือลบมือเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยนใจนอนแล ประมาณนั้นนะครับ นี่คือการเล่นไปนำรำไปพร้อม หมายถึงว่า อ่า นิ้วมือข้างซ้ายของเราเนี่ย เราสิบรรเลงลายนะครับ บรรเลงลายนะครับ ให้มันมาผสมผสานกับคำลำ อันดับแรกก็คือเราต้องรำให้ได้ก่อน หรือร้องให้ได้ซะก่อนนะครับ เรา พอเราร้องได้รำได้แล้วบัดนี้เราจั่งเอา อ่า ลายที่เราเล่น เล่นได้อยู่แล้วเนี่ย มาผสมใส่นะครับ อ่า อย่างเช่น การเรา การที่เราสิอยากลองเริ่มเบิ่งเนาะ ผมสิอธิบายให้ฟัง เหลือใจแค้น นี่เราเล่นจั่งซี้ เหลือใจแค้นหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มส่ำนี้ คนฮักอยู่ไสเหงาใจเต็มที่ เอามาปีนี้ หากจะมีคู่ใจ ต้องเล่นประมาณนี้นะครับเล่นประมาณนี้นะบัดเราบัดเรารู้จังหวะมาแล้วเราจั่งค่อยเติมไป เหลือใจแค้นหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอตอนยังหนุ่มส่ำนี้คนฮัก อยู่ไส ถ้าใจเต็มที่งอกมาปีนี้ จะมีคู่ใจ อ่าประมาณนั้นเนาะครับเนาะอันนี้คือ อ่าเป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะครับลองไปฝึกเบิ่งนะครับเด้อครับผม